ทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่ผมบอลสามห้าสี่กันอีกตามเคยครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ของคนไทย map ใหม่ที่กำลังจะเปิดหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนจะบอกว่าเจ็ดวัน ก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือหกวันที่สิบหกเมษายนอ่ะสิบหกเมษายนนี้นะครับซึ่งเป็น map ที่ ผมก็ยังไม่รู้ว่า gameplay เป็นยังไงแต่ชื่อ map ชื่อว่า Anime Ranger X นะครับผม เข้ามาเกเข้ามา เข้าเกมมาครั้งแรกก็จะ มีให้เลือกสามตัวละครเลยนะครับนารูโตะนี่อะไรลูฟี่ปะน่าจะลูฟี่แล้วก็สามนี่ คนก็รู้กันอยู่ว่าเออ สุนหัวคงนะสุนหัวคงอะไรอ่ะ นั่นก็คือโงกุลนั่นเองเราอ่ะชายชายหนุ่มก็ ดูแล้วอ่ะ วัยรุ่น <laughs> นะก็ธรรมดาก็ต้องนะต่อยเซเบ้ดิ นี่ก็โงกุลมาเลยซึ่งผมระบบก็ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคนดูที่แน่ๆคือที่เราเห็นก็มีเอ่อ unit unit เอพีก็ห้องมี area เลยแล้วกันกดดูที่ area ซะจบเรื่อง area มีอันนี้ lobby playroom challenge summon summon เราไปดูซิมันเป็นยังไง summon ก็คือให้กดโอ้มีแชงเหรอเรามีอยู่สี่เรามีอยู่ห้าร้อยใช่ไหมสุ่มสิบครั้งใช้สี่ร้อยก็จัดไปสิครับ เฮ้ยแต่เสียงเพลงช่างมันอุ้ยได้ legend legendary อ๋อ mythic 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 เหอะ mythic เหอะ เฮ้ยมี shiny ป่ะเมื่อกี้มัน rate up ไอ้นี้ยังล็อกอยู่มีสอง standard กับ rate up นะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะล็อกอยู่ เราได้ตัวอะไรนะเมื่อกี้ เอ้ย สายฟ้าของฉันน่ะจะทำลายแกเองอะไรอะเบียวเบียวเบียวนี่ก็ อุ้ยเราได้ shiny มาเนี่ยคนดู ญาติเปลี่ยนเลยแล้วกัน เราเล่นแบบนี้แต่ได้สี่ตัว ได้สี่ เอาอะเอาราคาถูกไปก่อนอ๋อนี่มี sale auto sell อะไรปิก shiny โอ้ rate drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้เราผมไม่รู้ว่า เกมเปิดจริงเขาจะปรับ rate ไหมอันนี้ตอนนี้คือ shiny เอา shiny มาย่อยเป็นเหมือนจะเป็น reroll ปะ มันจะใช่นะ ก็ไปต่อเลย ต่อไปตรงนี้ coming soon rate มาอ่ะ evo เฮ้ยเรายังไม่มีตัวเราไม่สามารถ evo ได้นี่ ก็คือหอคอยแน่นอนตรงนี้ใช่ไหมน่าจะหอคอย อันนี้หอคอยยังไม่มา ก็ก็คือ play challenge อู้ challenge อุ้ยได้ตัวด้วยเหรอ ตัวรับ ด็อกเตอร์หวยก้าพังเหรอ นี่อ่านี่ไงซีสุ่ม reroll แล้วนี่นี่ไง stat stat A B C อะไรแบบนี้ เพื่อ limit break เมกาพังสองตัวเพื่อ limit break อ๋อไม่ใช่ตัวละมันคือที่ limit break ตัวละครนี่เอง ก็น่าจะเป็นคำสาปสุกุนงสุกุนะ ก็ นี่อะไรเอ่ย คืออะไรอ่ะอ๋อรี <laughs> reroll reroll trade reroll มันเราอ่านแล้วเมื่อกี้เออขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตปรับเสียง background แบบ อ่ะโอเคน่าจะได้แล้ว นี่คือ shop shop อะไรบ้าง เช็คก่อนเลย โอ้ว่าไง มีขายผล อันนี้ก็คือเอ่อเรียกว่าที่อัพเลเวล นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร นี่คือที่บท limit break อะ ถ้าพัง แกนี่ยังไม่รู้อ๋อ perfect key ก็อันที่สุ่ม stat คืออะไรเอออันนี้ summon เรามาดูแล้ว อันนี้เราวนกลับมาที่เดิมแล้วนี่ ก็มีเลเวล อ่าอัพเลเวลนั่นเอง ของเลเวล ถึงเท่าไหร่เอ่ยผมเช็คแป๊บ ยังตันอยู่ประมาณที่เท่าไหร่วะหกสิบเจ็ดสิบป่ะอ่าเจ็ดสิบห้าแปดสิบ หนึ่งร้อยอ่าน่าจะตันที่หนึ่งร้อยกันตอนนี้ ก็ ขวามือเราจะมีเป็น quest วัดอีเวนต์วัดอีเวนต์คือได้เป็น ยูตะป่ะเออมันจะเป็นยูตะยูตะ ก็นิ้วยูตะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคแล้วก็มีเป็น quest daily รับก่อนเลย เราจัดไปโค้ดโค้ดไม่แน่ใจว่ามีไหมช่างมันก่อนแล้วกัน แต่ที่แน่ๆคือ อุ้ย เอฟ เค World ว้าวทำ Chamber ขออนุญาตเลยนะครับขออนุญาตไหนๆละขออนุญาตเริ่มเลย ลอง test กันก่อนเลย friend จัดไป โอ้ สตาร์ทเลย กำลัง teleport แป๊บนึง อย่าดู gameplay ข้างในเลยนะครับผม ว่ามันเป็นยังไงเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยเหรอ มีโหวตอะไรแบบนี้ใช่ไหมมี auto ไหมครับ โอ้มี auto play ด้วยเหรอ คือ auto play เหรอ auto play เป็นไง โอ้โห auto auto play มันน่าจะแนวคุกไอ้นี้ป่ะไอ้ Line Rangers ใช่ไหมน่าจะคล้ายๆ Line Rangers ป่ะครับอันนี้อาจจะใช่แหละอุ้ย gameplay น่าสนใจอยู่นะ นี่คืออะไรครับ ultimate อ๋อยังไม่มีอันนี้คือทีมเราอ๋ออัพทีมได้ด้วยทีมตรงนี้ แต่อัปเกรดอ๋อ การอัพ เราไปเรา auto play อยู่ไม่มีตังค์อัพ ไม่มีตังค์อัพอะไร ลองลองอัพหน่อย จากห้าร้อยเป็น เท่าไหร่ เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นโดยการใช้ห้าร้อยนี้การอัพขึ้นโอเค โอ้เดินเล่นเดินเองแบบนี้เลยเหรอ โอเค gameplay น่าสนใจนะครับเนี่ย มาใช้ได้เลยคนดู ชอบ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  อัพก่อนเลยแล้วก็ stat ทีมแปดสิบสี่ เฮ้ยมันมีให้ส่องดูด้วยครับ อ๋อมันกดแบบนี้ที่ส่อง นี่กำลังวิ่งไป <laughs> เชี่ย Line Rangers มันว่ะได้ใช้ได้นะเนี่ย น่าสนใจน่าสนใจนะครับเนี่ย อัพต่อเลย <laughs> แล้วก็ เออแปดสิบละแปดสิบอัพดิ โอ้เสร็จ quest ด้วยอู้หน้าต่าง quest ขึ้นแบบนี้เลยเหรอถ้าเสร็จ quest เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ very good good job ไปกันต่อ วิ่งไงวิ่งไป ไปเลยโฟคิง อืม ไปเลยเราแก๊งโฟโฟวันโฟคิงไม่รู้อะไรช่างแม่ง เอาเยอะเออเออสโมเกอร์เหรอนี่โดนไป ก็อตเอเนลอ่ะรู้จักเปล่า โดนก็อตเอเนลกูตบไปเลย ก็อตเอเนลตบสิ เอาอัพเอาเต็มแล้วเหรอ อัปเกรดได้อ๋อ โอเคแล้วกด auto เลย เฮ้ยกดไม่นะ เฮ้ยอัญเชิญเร็ว รีบออกมา เราเด็กน้อยโฟคิง วิ่งมาแล้ว หละนำหน้าโดยมากลุ่มสามหน่อนะฮะมีเบจิต้า คาคารอตนะครับแล้วก็เป็นพิกโกโลนะครับผม นี่นำทีมมาเลยตัวนี้นี่พิกโกโลต่อยไป เราบอกเฮ้ยน้องยืนไปด้านหลังอ่ะนี่จัดการอะไร เอา นี่เบจิต้าปล่อยเลเซอร์ชาอะไรไม่รู้ผมลืมครับโทษที นี่โดนอีก นี่โดนไปอีกหนึ่งที ทีนี้นี่ เบจิต้าบอกเอ้ยไอ้น้องแกกระจอกพี่ยิงเลยแล้วกัน โอ้มาแล้วมาแล้วเราซูซูรันหรือโฟคิงเรากำลังวิ่งมาตรงนี้ กำลังจะถึงฐานแล้วครับ บ้านหรือเปล่าถึงไม่รู้ไม่รู้ไม่ดีอะไรอ่ะ แล้วหลบไปอย่าเกะกะเลือดประมาณสองร้อยนะเลือดบ้านมัน บ้านสองร้อยว่ะนี่โดนไป อือเย่ เตะติดติดโอ้ใช้ได้ โอ้ เอ็กพี ว้าว โอ้มีเน็ก ไปต่อเลย ไปกันต่อ โอ้เชี่ยววิ่งเร็วจังวะ เดี๋ยวแน่นั่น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  วิ่งโคตรเร็วเลย มาแล้ว นี่โดนต่อยไปแต่ ก็ตัวแตกไปดิ ใช่ไหม อืมก็แค่หมัดเดียวจอดอะ หมัดเดียวจอดไปแล้วครับจังหวะนี้ ชนไป ว่ะ นี่ อุ้ยระบบก็ใช้ได้นะผมชอบผมชอบ ชอบว่ะ สำหรับคนไม่มีเวลาสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแบบผมนี่ชอบเลย อันนี้ เออกุดกุดชอบตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเกมเอ่อแนวแนว Line Rangers เขาเรียกอะไรผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ อืมมันก็เพลินๆดี <laughs> ชอบ Line Rangers นี่ผมว่า น่าจะถูกใจแบบนี้ แน่นอนหรือเปล่าไม่รู้แต่ ก็สนุกดีชอบชอบครับผม เจอกันวันที่สิบหกเลย ผมขอตัวจบคลิปดีกว่าผมขอตัวไปเล่นดีกว่าคุณดูไม่ไหวละ เออหนีไปเล่นละ จบคลิปได้ครับบ๊ายบายเจอกันเจอกันที่สิบหก บ๊ายบาย จุ๊บไปละเจอกันครับผมบ๊ายบาย
The testimony, giving hope to hippies, giving hope to homies. It don't even really matter where you come from or what you've done. He brings life to souls. One time for the family. You gotta work hard if you really wanna make it all count. All count. Two times for the savior. The one true light every day bring peace when I'm dealing with my doubts. Three nails and a cross. Without it, we would never have a way. Six feet deep in the ground, I say thank God. Thank God. Thank God. Thank God. I made it.